กัมพูชาวิงวอน
บุญวอะไรฮะ
ไหนจะมีอะไร
ไม่มีผมมีของรัชดาธนาดิเรกหน่อยนึง
รัชดาว่า
เขาตั้งคำถามถึงพี่ปองอ่ะ คุณปองคะ บ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วมันแผ่นดินฉัน ดิฉันจะสรรหาคำด่าเลยดีคะคุณปองคะ
เฮีย ด่าไปเลยรัชดาด่าไม่เป็นหรอก
ก็นั่นไงถึงได้คำถาม
ก็ลูกผู้ดีมีสกุลพี่ด่าแทนไอ้เฮีย นี่แผ่นดินกู
เออ
พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูจะไว้ลายทวงคืนแผ่นดินกูใครไม่ทวงกูทวง
เข้าใจนะ อืม
พวกมึงไม่ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆ
เออ
พวกกูทำเองก็ได้วะ
นั่นแหละด่าอย่างเงี้ยด่าอย่างเงี้ย
แล้วก่อนจะทำปุ๊บไอ้เฮีย
อืม
ไอ้เฮียนี่คือแบบรวมตัวกัน
อ่า
นับ3 2 1บกเลยคือเราไม่ใช่บ้าเราไม่ใช่คนบ้าเราเป็นคนมีการศึกษาเรามีหน้าที่การงานเรามีฐานะทางสังคมเรายังรู้เลยว่ามันนานเกินไปแล้ว
อืม อืม
มันยืดเยื้อเกินไปแล้วเราเดินตามเกมเขมรซึ่งเป็นประเทศที่เล็กกว่าเรา เราไม่ใช่พูดว่าเล็กใหญ่นะประเทศเราเท่ากันแต่มันเล็กอ่ะ
อ่า
เราไม่ได้ดูถูกว่าเขาไม่มีเท่าเรานะแต่ไม่มีเท่าเราอ่ะเราต้องเอาความจริงมาเราไม่ใช่นางเอกกินน้ำส้มเราต้องพูดกันด้วยความจริงพี่โต้ง
ใช่ จริงจริงเป็นเรื่องจริงนะครับ
เรามีแสนยานุภาพของเรามากมาย
คือดู ยังไงเราก็เหนือกว่าทุกด้านอ่ะ
เรามีกระทรวงการต่างประเทศที่เข้มแข็ง
อืม อืม
เรามีกลาโหม
อืม
เรามีทัพบกทัพเรืออากาศเขาอวดเรื่องแฟนนักหนาเราไม่อวดเรื่องแฟน
อ่า
เราอวดเรื่องแบบศักยะแสนยานุภาพของเรา
อ่า
แล้วทำไมวะเราปล่อยให้ยืดเยื้อมา4 เดือนไอ้คนที่ยังออกจากบ้านก็อยู่ออกจากบ้านอยู่ศูนย์อพยพศูนย์อพยพ
เอาให้จบ อืม
วิ่งเข้าไปอยู่บังเกอร์บังเกอร์แล้วมันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันยืดเยื้อมา4 เดือนทำไมต้องประชุม RBC JBC GBC มึงประชุมอะไรกันนักกันหนาอย่างเดียวทุบโป๊ะเขมรจะว่าอย่างไร
อืม อืม
ถ้าเขมรมันไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องลุย ถูกไหมล่ะ
ก็แค่นั้นเอง
มันจะได้จบไงไม่ได้มันไม่จบไม่ต้องอ่านข่าวอื่นต่อไปประเทศนี้ไม่ต้องเคลื่อนหน้าไม่ต้องเคลื่อนไหวถึงตรงไหนเลยเหรอ
เออ
เราไม่ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรอไม่ต้องแก้ไขปัญหาสังคมหรอบ้านเมืองเราแบบเปิดมาเปิดพรมมาเนี่ยมันมีขยะใต้พรมเต็มไปหมดวันนี้เราต้องมาเก็บขยะที่ริมชายแดนหรอ
อืม อืม
ในประวัติศาสตร์ชายแดนเนี่ยเทาทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เราจะต้องจมอยู่กับประวัติศาสตร์สีเทาที่บริเวณริมชายแดนทั้งวี่ทั้งวันและทุกวันมากี่เดือนแล้ววะ มันไม่กล้าทำอะไรหรอ
อ่า
เรากลัวอะไรกันแน่เรากลัวเขมรมันแฉเหรอก็ให้มันแฉไปดิ
มีอะไรไว้เปล่ามีอะไรไว้เปล่า
มีอะไรไว้เปล่า
มีอะไรไว้เปล่า
เน่มาดูเน่กองทัพอากาศมาดูกองทัพอากาศมาดูกองทัพอากาศพ่อแม่พี่น้องมาโปรดรับฟัง3
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ
2 1กองทัพอากาศที่โรงเรียนนายเรือกองทัพอากาศที่มวกเหล็กสระบุรี
อ่าแห่งใหม่
ผบ.ทอ.พลอากาศเอกเสกสรรคันตาพูดถึงเรื่องว่าที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีการสู้รบระลอก2ไหม ผบ.ทอ.บอกว่าได้มอบนโยบายในภาพรวมว่ากองทัพต้องเตรียมพร้อมหากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่เราจำเป็นเราต้องใช้มาตรการตอบโต้ตบมือต้องใช้มาตรการตอบโต้ซึ่งกองทัพมีหน้าที่ในการปฏิบัติตามข้อสั่งการยืนยันว่ากองทัพพร้อมเสมอ
อืม อืม
ยอด เมื่อถามว่าในที่ประชุมผบ.เหล่าทัพหารือเรื่องสถานการณ์บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วหรือไม่พลอากาศเอกเสกสรรบอกว่าไม่มีในเรื่องแผนแต่คุยในภาพรวมรายละเอียดนั้นเรื่องเป็นเรื่องที่หน่วยที่เขารับผิดชอบ
นี่ อ๋อ
คุณพี่ขึ้นต้นกับเวลาไม้ไผ่เด้อ
อืม